สวัสดีครับวันนี้เกม Bleach กับผมครับ Mister K วันนี้ครับผมจะมาแนะนำระบบของสกิลลิงนะครับหรือระบบของคุณลักษณะโซนะครับซึ่งคลิปคลิปนี้ครับผมขอเรียกว่าสกิลลิงนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆซึ่งสกิลลิงของเกม Bleach ครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับเฉพาะไอ้เจ้าระบบระบบนะครับจะทำให้คุณเก่งกาจขึ้นหรือเล่นง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งสกิลลิงครับในการใส่สกิลลิงนะครับกดเข้าไปที่ตัวละครนะครับเผื่อคนยังไม่รู้นะครับกดเข้าไปที่ตัวละครและกดตรงนี้ครับกดเข้าไป เข้าไปหน้าใส่หรือหน้าอัปเกรดนะครับก็จะมีให้ใส่พวกเครื่องประดับหรือเอาไว้ใส่สกิลลิงนะครับกดตรงนี้นะเพื่อไปหน้าของสกิลลิงครับแล้วก็ลากเลยลากมาใส่ประมาณนะครับนี่นะครับคือการใส่สกิลลิงนะครับ ซึ่งสกิลลิงของเกม Bleach นะครับค่อนข้างจะมีอยู่ที่ประมาณสิบกว่าประเภทนะครับแล้วก็แต่ละประเภทนั้นก็มีประโยชน์ของมันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับพวกสกิลลิงต่างๆพวกนี้และก็จะมาแนะนำในการใช้งานนะครับ ซึ่งสกิลลิงของเกม Bleach ครับผมขอเริ่มจากสกิลลิงอันแรกครับคือลดเวลา cooldown ของสกิลครับก็เป็นการลดเวลาของสกิลครับซึ่งสกิลครับพวกสกิลพอเราปล่อยออกไปปุ๊บมันจะต้องรอ cooldown ใช่ไหมอย่างเช่นปล่อยสกิลไปปุ๊บต้องรออยู่ที่สิบวิถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าคุณใส่สกิลลิงอันนี้ไปครับทำให้เวลาของสกิลนั้นเร็วยิ่งขึ้นครับจากสิบวิอาจจะเหลือประมาณแค่เจ็ดวินะครับก็ถือว่าจะไวยิ่งขึ้นนะครับและก็ตัวละครพวกนี้ครับคือตัวละครที่มีสกิลลิงครับในการลดเวลา cooldown ของสกิลนะครับก็เยอะอยู่ซึ่งสกิลครับในการลดเวลา cooldown เนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะมีแค่บางตัวครับบางตัวที่จะมีเวลาของการลดเวลา cooldown เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยส่วนมากจะลดอยู่แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานเลยอย่างเช่นนะครับปูยามะก็ลดแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะมีแค่บางตัวครับซึ่งมันจะเป็นตัวละครที่พิเศษหน่อยที่จะเพิ่มถึงเอ้ยที่จะลดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่น อ่าอิจิโกะครับอิจิโกะของร่างปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวละครตัวนี้ก็ลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับเห็นไหมสกิลคุณลักษณะโซครับก็จะลดไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนะครับก็หนึ่งครับสกิลครับสกิลลิงก์ในการลดเวลา cooldown ของสกิลครับก็ตรงตัวเลยเป็นสกิลลิงก์ที่เอาไว้ลดเวลาของสกิลน้อยลงทำให้กดสกิลไม่ตายเอ้ยทำให้กดสกิลโจมตีสิได้ไวยิ่งขึ้นนะครับนี่คือลดเวลาของสกิลโจมตีนะสกิลไม่ตายไม่เกี่ยวนะครับและตัวละครที่ควรใส่สกิลลิงก์นี้ก็เป็นตัวละครที่สายตีสกิลครับสายที่เน้นในค่าของ เอส พี ครับตัวละครที่เน้นในการโจมตีของสกิลก็ควรจะใส่สกิลลิงก์อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะถ้าคุณอยากจะออกสกิลไวๆก็เน้นในการใส่สกิลลิงก์ครับในการลดเวลา cooldown ของสกิลไปนะครับถ้าคุณต้องการจะออกสกิลแบบไวๆอ่ะนะ แล้วก็ต่อไปครับ ต่อไปก็คือสกิลลิงครับในการเพิ่มพลังโจมตีของท่าโจมตีครับหรือเพิ่มพลังโจมตีของสกิลโจมตีนะครับก็เป็นตรงตัวเลยคือจะทำให้สกิลครับสกิลโจมตีนั้นมี damage รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งไอ้เจ้าพวกสกิลลิงครับในการเพิ่ม damage ของสกิลนั้นพื้นฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นฐานจะเพิ่มแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็จะมีบางตัวครับที่เพิ่มเยอะหน่อยครับที่จะเพิ่มไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้กินโจครับก็จะมันในอนิเมะมันอ่านว่าอะไรกินโจใช่ไหมแต่นี่มันคูโกผมขอเรียกว่ากินโจแล้วกันนะซึ่งไอ้เจ้านี่ครับจะเพิ่มความแรงของสกิลครับหรือเพิ่มความแรงของท่าโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือพื้นฐานนะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็จะมีบางตัวครับบางตัวที่จะเพิ่มมากหน่อยนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างเช่นไอ้เจ้าอูคิโอล่านะครับตัวละครตัวนี้ครับจะเพิ่มความแรงของสกิลครับเพิ่มขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีประมาณนี้ บางตัว ยี่สิบ ถ้าตัวที่พิเศษหน่อยก็เพิ่มไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไอ้สกิลลิงอันนี้ครับก็พื้นฐานเลยครับทำให้สกิลโจมตีแรงยิ่งขึ้นตัวละครที่ควรใส่ก็คือเป็นพวกที่ใช้สกิลโจมตีนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าสมมุติผมจะเลือกระหว่างจะลดเวลา cooldown หรือจะเอาตีแรงจะเลือกอันไหนดีซึ่งคำตอบครับมันแล้วแต่คุณชอบครับว่าคุณชอบปล่อยสกิลไวๆหรือคุณชอบปล่อยสกิลแรงๆครับถ้าคุณชอบปล่อยสกิลแรงๆก็เน้นใน damage ของท่าโจมตีหรือการโจมตีของสกิลเพิ่มเติมขึ้นไปครับแต่ถ้าคุณต้องการปล่อยสกิลไวๆก็เน้นลด cooldown ของสกิลนะครับแนะนำประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับแรงยิ่งขึ้นนะครับก็เหมือนกันเลยเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับอยู่พื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ถ้ามากหน่อยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีน้อยตัวนะครับที่จะเพิ่ม อย่างเช่นเคียวราคุตัวละครนี้ก็เพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครที่เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรออืม อย่างเช่นอิจิโกะครับอิจิโกะในภาค The Movie ของนรกครับไอ้เจ้านี้ก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยก็เป็นสกิลลิงนะครับเพิ่มพลังโจมตีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาสกิลลิงนี่ครับก็ตรงตัวเหมือนเดิมครับเอาไว้ใส่ให้กับพวกที่สายตีธรรมดาครับสายตีธรรมดาควรก็ควรใส่นะครับเพราะทำให้ตีแรงยิ่งขึ้นซึ่งก็พื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามากหน่อยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมีน้อยตัวน้อยตัวที่จะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เลย นี่คือสกิลลิงครับในการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะครับนี่เลยแล้วก็ต่อไปคือหลบหลีกครับสกิลลิงเพิ่มอัตราการหลบหลีกครับซึ่งสกิลลิงอันนี้เป็นสกิลลิงที่ต้องเรียกว่ามันค่อนข้างจะ อ่าไร้ประโยชน์ก็ว่าได้ครับ เพราะ อ่าส่วนมากเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ อย่างเช่นเจ้าโทเซนเนี่ย ทำให้หลบหลีกเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราการติดเนี่ย อัตราการติดมันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่ลิงก์ไปสามตัวก็เป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็น้อยอยู่ดี มันแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบหลีกนะ มันแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันค่อนข้างจะออกยาก แต่ถ้ามันออกมันโคตรแจ่ม <laughs> คือไอ้เจ้าสกิลลิงก์เพิ่มการหลบหลีกครับ ถ้าศัตรูปล่อยท่าโจมตีมา ถ้ามันติดเมื่อไหร่นะ มันจะหลบได้หมดเลย เหมือนคล้ายๆกับอาโงกุล Ultra Instinct อ่ะ <laughs> ที่แบบว่ายืนหลบไปหลบซ้ายหลบขวาประมาณนั้นครับ คือถ้ามันติดอ่ะ มันหลบแน่ๆ แต่มันติดยากครับ อัตราการติดของไอ้เจ้าหลบหลีกเนี่ยมันน้อยมากๆ เลยไม่เป็นที่นิยมครับ โคตรจะไม่เป็นที่นิยมเลย ถ้าใครที่มีสกิลลิงก์อันนี้ก็ผมไม่แนะนำให้ใส่แล้วกันนะ เพราะอัตราการติดมันน้อยมากๆ น้อยเกินไปครับ คือถ้ามันสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย ก็พอจะหวังผลได้หน่อย แต่นี่ใส่ไปสูงสุดก็แค่ได้ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณ สามสิบ กว่าเองนะ ค่อนข้างจะพึ่งไม่ค่อยได้ครับ ไอ้เจ้าสกิลลิงก์เพิ่มการหลบหลีกเนี่ย โอเค ต่อไปคือสกิลลิงก์กันไฟ กันน้ำแข็ง กันพิษ กันช็อต กันมึนหัว กันช้า กันคำสาป คือสกิลลิงก์ครับ พวกกันสถานะพวกนี้ถามว่ามันดีไหม ผมคิดว่านะมันค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะเราไปหลบเองก็ได้ แล้วกระโดดหลบเองก็ได้ หรือเราหาตัวละครที่มีสกิลติดตัว อาบิติดตัวในการกันไฟ กันน้ำแข็ง กันสายฟ้าพวกนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าเราจะมาใส่ช่องพวกสกิลลิงก์เพื่อเอามากันพวกสถานะพวกนี้ผมคิดว่าไม่คุ้มครับ และตัวละครที่มีสกิลลิงก์ในการกันสถานะเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวละครเก่าๆครับ เห็นไหมครับ ส่วนมากจะเป็นดาวแดง คือสกิลลิงก์พวกกันสถานะเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นลิงก์ที่เก่ามากๆครับ และก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ เพราะมันไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มกับการใส่ครับ ไปใส่พวกเพิ่มโจมตีหรือลดเวลา cooldown สกิลดีกว่านะครับ ต่อไปคือลิงก์ในการ drop ของครับ ก็จะมี drop เงิน เพิ่มการ drop เงินเพิ่มขึ้นครับ ตัวละครที่เพิ่มขึ้นครับ มีแค่นี้ครับ มีแค่โยรุอิจิครับ ซึ่งเป็นร่างแมว ซึ่งเป็นตัวละครที่สามารถแลกซื้อได้จากร้านค้าของ พี วี พี นะครับ โอ้โห น่ารักโคตรๆเลย <laughs> น่ารักจังเลยโยรุอิจินะครับ เพิ่มในการ drop เงินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้าหมาของยามี่นะครับ แล้วก็จะมีคิสึเกะนะครับ ประมาณนะครับ นี่คือตัวละครครับที่สามารถเพิ่มอัตราการ drop เงินเพิ่มขึ้นนะครับ มีแค่นี้นะ มีแค่นี้เลย น้อยมากๆครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มในการ drop คริสตัลเพิ่มขึ้นครับ drop คริสตัลเพิ่มขึ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกอาอากอนพวกอาคิสเกะส่วนมากจะเป็นคิสเกะนะครับ เป็นคิสเกะล่างตัวฟรีคิสเกะคริสต์มาสคิสเกะร่างเก่าๆครับ ก็จะมีประมาณนะครับ นี่คือตัวละครครับที่สามารถเพิ่มอัตราการ drop คริสตัลเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งไอ้เจ้า drop เงินและ drop คริสตัลเนี่ย มันก็ควรจะเอาไว้ใส่ลงเพื่อเอาไป drop ครับตามชื่อเลย เป็นสกิลลิงที่เอาไว้ใส่เพื่อฟาร์มเงินหรือฟาร์มคริสตัลนะครับ ก็เป็นสกิลลิงที่ไม่ควรไม่ควรเลยนะ จะเอาไปใส่ลงสู้ด่านยากๆครับ ด่านยากๆควรจะใส่สกิลลิงอื่นๆดีกว่านะครับ ซึ่งสกิลลิงพวกนี้จะใส่ให้กับตัวละครตัวอะไรก็ได้ครับ ตัวอะไรก็ได้ใส่ไปเถอะและเอาไปลงไปฟาร์มของนะครับ ก็คุ้มอยู่นะ นี่คือสกิลลิงของการฟาร์มเงินและก็ฟาร์มคริสตัลนะครับ ต่อไปคือสกิลลิงในการฮิวเลือดครับ สกิลลิงในการฮิวเลือดครับก็คือเมื่อผ่านด่านครับ ก็หนึ่งด่านใหญ่จะมีประมาณ สามสี่ ด่านย่อยใช่ไหมพอผ่านด่านย่อยหนึ่งด่านครับ หรือผ่านฉากต้องพูดว่าผ่านฉากสิใช่ไหมพอผ่านฉากครับพอพอผ่านฉากปุ๊บก็จะฮิวเลือดขึ้นมาครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาสกิลลิงสกิลลิงเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นักเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย พอผ่านฉากก็จะฮิวเลือดขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็อาจจะมีประโยชน์กับบางคนที่ต้องการจะเพิ่มเลือดแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ ถ้าคุณต้องการจะใส่สกิลลิงในการฮิวอะนะ คุณไม่เดินหลบสกิลดีกว่าเหรอ <laughs> คือคุณจะไปให้โดนตีทำไม คุณกระโดดหลบไม่ดีกว่าเหรอ ซึ่งสกิลลิงในการฮิวเลือดเนี่ยมันก็มีบางด่านที่ใช้ได้ บางด่านก็ไม่ควรจะใช้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสกิลลิงอันเนี้ยไม่ควรจะใช้ใน พี วี พี นะครับ เพราะ พี วี พี พี วี พี นั้นมันลงแค่ด่านเดียว และก็จบ ไม่ควรจะใช้ใน พี วี พี นะครับ ไม่มีประโยชน์ โอเค ต่อไปคือสกิลลิง ฮิวเลือดแล้วแล้วก็ฟื้นคืนชีพครับ สกิลลิงในการตายและเกิดใหม่ครับ ซึ่งสกิลลิงพวกนี้ครับ พอตายปุ๊บ แล้วก็เกิดใหม่ได้หนึ่งรอบครับ พอเกิดใหม่ครับ จะมีเลือดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของเลือดทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งอาตัวละครใหม่ๆเนี่ยจะมีไอ้เจ้าสกิลลิงเนี้ยจะฟื้นคืนชีพไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็จะมีพวกตัวละครเก่าๆ อย่างเช่นพวกแชทคุง แชทคุงนี่จะทำให้ฟื้นคืนชีพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือว่า มีมีอัตราที่ว่ามันจะไม่ฟื้นคืนชีพก็มี คือมันติดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดก็คือตายแล้วตายเลย ก็มีแชทคุงที่มัน เพิ่มไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนอกนั้นก็น่าจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครใหม่ๆก็เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ไอ้เจ้าลิงก์ในการตายและเกิดใหม่นะครับ ซึ่งลิงก์ลิงก์นี้ เหมาะจะเอาไปใส่เวลาคุณเอาไปลงหอคอยเซงไคมอน หรือเอาไปลงในด่านยากๆ หรือเอาไปใส่ใน พี วี พี ก็ได้ ตายแล้วเกิดใหม่ แต่ใน พี วี พี นั้นก็จะมีข้อเสียสมมุติเพื่อนตายหมดแล้ว และคุณตายและเกิดใหม่คนเดียว มันก็โดนลุมใช่ไหมล่ะ อ่ะ มันก็อาจจะมีประโยชน์ อาจจะมีประโยชน์แบบว่าตีกันสามตัว แล้วก็ตายกันทั้งหมดแล้ว เหลือคุณกับคู่ต่อสู้แค่ตัวตัว อาจจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าพอมันตีคุณตาย คุณเกิด คุณเกิดใหม่และสวนกลับก็ได้ เอาไปใส่ลิงก์ลงไปใน พี วี พี ก็พอได้อยู่ พอได้นะ พอได้อยู่ครับ ในการลิงก์ในการตายและเกิดใหม่เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนมากอะนะ ส่วนมากผมจะใช้ลิงก์ในการตายและเกิดใหม่เนี่ยเอาไปลงด่านพวกยากๆ พวกด่านอาหอคอยเซงไคมอนประมาณนี้ครับ เพราะมันต้องเสี่ยงตายไง หรือต้องใส่ไอ้เจ้าลิงก์ตายเกิดเนี่ย ต่อไปคือลิงก์ทำให้ถึกขึ้นครับ หรือลด damage ที่ได้รับลงครับ ทำให้ถึกขึ้นนะครับ ซึ่งลิงก์ลิงก์เนี้ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆครับ มีประโยชน์มากๆในการลง พี วี พี ครับ หรือในการไปเล่นด่านที่ต้องการถึกๆนะครับ ซึ่งลิงก์ลิงก์นี้ครับ จะมีตัวละครบางตัวครับที่สามารถอาถึกขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางตัวจะถึกขึ้นแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ คือพื้นฐานครับ พื้นฐานจะถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ จะถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีบางตัวที่จะถึกขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้ากริมจอ กิมจอของภาคนิยายนะครับ ก็จะถึกขึ้นไปเลยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นฐานคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นสกิลลิงที่ดีครับ เพราะสกิลลิงนี้ครับ แนะนำเลยว่าเอาไปใส่เวลาลงในโหมด พี วี พี นะครับ เพราะ พี วี พี นั้นเราต้องการความถึกครับ ต้องการความถึก เพราะฉะนั้นครับ ลิงก์ลิงก์นี้ควรจะเอาไปใส่ในโหมด พี วี พี นะครับ หรือเอาไปใส่ในโหมดของพวกด่านยากๆก็ได้ ซึ่งลิงก์ลิงก์เนี้ยควรจะเอาไปใส่ให้กับพวกสายตีธรรมดานะครับ สายตีธรรมดาจะเหมาะมากกว่า เพราะสายตีธรรมดานั้นมันต้องเข้าคุกวงในนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ลิงก์ในการถึกเนี่ยควรจะใส่ให้กับพวกสายตีธรรมดาจะดีกว่านะครับ สายตี skill มันค่อนข้างจะไม่เหมาะนะครับ เพราะสายตี skill นั้นก็มีระยะห่างอยู่ในการใช้สกงใช้ skill ครับ ไอ้เจ้าลิงก์ถึกเนี่ยควรจะใส่ให้กับพวกสายตีธรรมดาจะคุ้มสุดนะครับ แล้วก็ต่อไปคือสองลิงก์สุดท้ายครับ สองลิงก์สุดท้ายนี้เป็นลิงก์ที่ใช้งานยาก เรามาเริ่มจากลิงก์นี้ครับ เพิ่มเลือดเต็ม เอ้ย ต้องพูดว่าถ้าหากเลือดเต็มจะมี damage เพิ่มขึ้น หมายความว่าถ้าเลือดไม่เต็มหรือเลือดลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ทำงานแล้ว ซึ่งลิงก์ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ใช้งานค่อนข้างจะยากหน่อย และตัวละครที่มีก็มีประมาณนี้ครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าโทชิโร่สีม่วงเนี่ย คือไอ้เจ้าเนี่ยถามว่าตีแรงไหมก็ตีแรง ตีแรงเพราะ skill ลิงก์ของมันครับ คือ skill เนี้ย ทำให้ตีแรงถ้าหากเลือดเต็มหลอด แต่ถ้าหากเลือดลดลงไปแค่หนึ่ง ก็ตอนนี้มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้า ถ้ามันลดลงไปเหลือแค่ หนึ่งพันห้าสิบแปด เมื่อไหร่ สกิลลิงที่ว่าถ้าหากเลือดเต็มจะเพิ่มพลังโจมตีนั้นจะหายไปครับ นี่แหละครับคือข้อเสียเลย คือสกิลลิงสกิลลิงนี้ต้องคงเลือดไว้ให้เต็ม max เท่านั้น ถ้าเลือดลดเมื่อไหร่ก็คือกากเมื่อนั้นครับ เป็นสกิลลิงที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ยากสักหน่อย ต้องเลือดเต็มนะ ถึงจะเพิ่มพลังให้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงซึ่งมันตรงข้ามกันเลย อันนี้คือเลือดเต็มใช่ไหมเลือดเต็มถึงจะตีแรง อีกอันหนึ่งครับก็คือ ต้องเลือดน้อยครับ ถึงจะตีแรงครับ <laughs> ซึ่งอันนี้ครับผมว่าใช้ยากกว่าเลือดเต็มอีก คือเลือดเต็มเนี่ย เราก็แค่พยายามหลบ อย่าให้โดนตี แค่นั้นก็พอ ถ้าไม่โดนตี ก็เลือดไม่ลดก็ตีแรงอยู่ แต่อันเนี้ยคือต้องเลือดน้อยถึงจะตีแรง เลือดน้อยขนาดไหนล่ะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมดครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของเลือดทั้งหมดนะครับ สกิลนี้ถึงจะทำงาน แต่เมื่อทำงานปุ๊บ พลังโจมตีของเรานั้นจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากเลือดเหลือน้อย ซึ่งมัน buff ได้แรงมากๆ ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พวก buff โจมตีอะสกิล buff โจมตีไม่ตาย buff โจมตีของการตีธรรมดาจะเพิ่มสูงสุดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้เจ้านี่เพิ่มไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมเพิ่มทั้งสองสายด้วย คือสกิลครับในการเพิ่มพลังโจมตีถ้าหากเลือดเต็ม หรือเพิ่มพลังโจมตีถ้าหากเลือดน้อยเนี่ยสองสกิลเนี้ยจะเพิ่มทั้งค่าพลังโจมตีธรรมดา และค่าพลังโจมตีของสกิลนะครับ จะเพิ่มทั้งสองด้านเลย ซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่ดี แต่ใช้งานยาก และยิ่งไอ้เจ้าเนี่ยที่เลือดน้อยถึงเก่งเนี่ยยากกว่าเดิมอีก คือเราต้องกะให้ดีว่าถ้าศัตรูตีมาเนี่ย มันจะตายไหม เพราะบางทีอ่ะเราปล่อยให้ปล่อยให้มันตีมา และเราเผลอไปเราตายไปเลยก็จบ คือต้องกะดีๆ คำนวณดีๆ พยายามให้มันเหลือน้อยจริงๆ แต่อย่าให้ตาย คือมันเล่นยากครับ ต้องให้เลือดเหลือน้อยนะ ถึงจะเก่งนะครับ แต่เป็นสกิลลิงที่ดี เพราะมันเพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เล่นยากสักหน่อย โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สกิลลิงของเกม Bleach นะครับ เรามาสรุปกันนะครับ สกิลลิงลด cooldown ของสกิล แนะนำใส่ให้กับพวกสายตีสกิล เน้นสกิลไวๆ อันที่สอง สกิลลิงในการเพิ่มพลังโจมตีของสกิล ใส่ให้กับสายตีสกิล ถ้าหากเน้นความแรง อันที่สาม สกิลลิงในการเพิ่มพลังโจมตีของการตีธรรมดา ใส่ให้กับสายตีธรรมดา ถ้าหากต้องการความแรงของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น แล้วก็สกิลลิงในการหลบหลีก สกิลลิงนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะผลมันติดยากมากๆ แล้วก็สกิลลิงพวกกันไฟกันพิษนู่นนี่นั่นพวกนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ต่อไปคือสกิลลิงในการเพิ่มการฟาร์มเงินกับฟาร์มของคริสตัลนะครับ ฟาร์มเงินกับความกับฟาร์มคริสตัลนั้นก็เอาไว้ใส่ให้กับพวกสายฟาร์มนะครับ แล้วก็สกิลลิงก์ในการฮิวเลือด สกิลลิงก์ในการฮิวเลือดผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับ แล้วก็สกิลลิงก์ในการตายเกิด สกิลลิงก์ตายเกิดครับ เอาไว้ใส่เวลาลงแบบโหมดยากๆหรือ พี วี พี นะครับ แล้วก็สกิลลิงก์เพิ่มความถึกขึ้นนะครับ สกิลลิงก์เพิ่มความถึกขึ้นนะครับ ก็เน้นตัวละครพวกสายตีธรรมดานะครับ ถ้าต้องการถึกๆ ก็ใส่ลิงก์อันนี้นะครับ แล้วก็สกิลลิงก์ถ้าหากเลือดเต็มครับ จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น สกิลลิงก์อันนี้ครับ เป็นสกิลลิงก์ที่สามารถใส่ให้กับตัวละครอะไรก็ได้ ใส่ให้กับตัวละครอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องเลือดเต็มเท่านั้นถึงจะตีแรงขึ้นใช้งานยากครับ แล้วก็อีกอันครับคือสกิลลิงก์ถ้าหากเลือดน้อยครับ จะตีแรงขึ้น เหมือนกันเลยครับ จะใส่ให้กับตัวละครอะไรก็ได้ ใส่ได้หมด แต่ใช้งานยากครับ ประมาณนี้นะครับ คือหลักๆนะ หลักๆก็จะมีถึกขึ้น ที่ใช้งานบ่อยนะ ที่ใช้งานบ่อยๆก็จะมีถึกขึ้น แล้วก็ damage ตีธรรมดาแรงขึ้น damage สกิลแรงขึ้น แล้วก็ลด cooldown ของสกิลครับ จะมีแค่สี่อันนี้นะครับ ที่ใช้งานบ่อยๆนะ สี่อันนี้คือใช้งานบ่อยมากๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่เก็บใต้คลิปนะ สวัสดีครับ